ตำข้าวปุ้นรอบแรงพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสบายดี
ฮะ
สบายดี
จ้า
เนี่ย
ดูเร็วดูก่อนจะให้กินปลามือสาม
สบายดีปะลุงเด้อ ใช่นี่
เอออย่า
ว่าอีนั่นมันก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูการตะเกาะทางหลังเลย
ปลามือสามก็มีอยู่เว้ยอ่า
เห็นแต่โทรศัพท์มือสองมือสามเนาะพอเห็นปลามือสามเนาะเนื้อ
เอ้ามึงกินตัวนี้ครับ
ให้เขาต้องสิปอนมันมาให้มันอยากกินปลามือสาม
เอาเด้อพี่น้องเอาเย็นไล่เลย
อืม
เอาเนื้อติดพ้นเมื่อบ่ได้
ติดฝนหากระตื่นสบายดีเด้อพี่น้อง
ปลามือสามเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้อยู่ตู้เย็น
ให้ก่อนให้ใส่ตู้เย็นเนาะ
อืม
มามาแล้วขอบคุณ
บุญแต่มันบ่คืนเนาะฮัม
อืมกินอะไร
กินเนาะ
อะข้าวปุ้นหยุบไปจำแกงหน่อไม้ทางนี้ก็ได้ <laughs> เอาบ่ได้กินข้าวเพชรเนาะกินข้าวปุ้นยับหนึ่ง
มันใส่กรุ๊ปน้องหลีมันเมื่อหรอบ่อืมอืมตัวเนื้อตีนผาหญ้า
มันเอาไว้อยู่ไส
เฮาเลยเห็ด
บ่แล้วหญ้าได้ดึงขึ้นมาแล้วมัน
ใช้ลูกมาห้ามจะเอาตัวไหนปลาบ่
โอ้สันจัง
ใช้
อืมปลามือสามมันก็เนี้ยเนี่ยแล้วเนาะสู
อืม
บ่
พี่น้องปองปลายมาเด้อพี่น้อง
นะฮะอืม
ไม่ถูกเด้
มีแต่มือสามคือกัน
มือสามมือ
สบายดีพี่น้องอยากนอนไรอีเอ้ย
อืม
โอ้
ไม่เห็ดเพชรตอนนั้นละ
รับแล้ว
อีเอ้ยออกมาเด้อ
เอาแล้วก็เลย
มันหูมืออยู่บ่
ตื่นมากินข้าวต่อว่านี่ก็
กูเท่นกับหางโง่โง่อยู่
อะไรเนี่ย
ไปเต้นกับเยอะอยู่
เขา
อืม
อยู่ไทยเลย
ง่ายอยู่
คือบ่หอกเอามากิน
มาไหม
บ่แล้วบ่กินบ่
กินแล้ว
ฮะ
กินข้าว
หมายทางก็กินข้าวทีเดียวหนึ่งบ่
อืม
น้ำมึงใส่ปลาแดกตัวใดนี่
สองอย่างเอาบริใส่เข้มไปแล้ว
ปลาคาวนำบ่
อืม
ปลาคาวนำมันเป็นปลาแดกแบบบ่ได้ต้มมาเด้
ปรุงแห้ง
อืม
บ่ต้มแห้งได้
มันเป็นปลาแดกปรุง
อืมบริใส่แล้ว
ต้มน้ำสุกแล้วมื้อนี้
อือหือ
แซ่บโอ้ยยุงดาดจนแดง
ต้องกินบ่จ๊ะ
งานข่อยดีนอน
อืมน่ะ
ตอนนี้พากันนั่งเผาลูกเผาหลาน
นอนเผายุงกันลูกเว้ยเฮา
แบบแบบช่วงนี้มันบ่กินนะ
อืมมันกินห่างนะมึงยุงตัวนี้
โอ้น้องงาม
ใช้ยุงกินบ่คำนี่ใส่
เดือดหวาน
เข้าข้างถนนเลย
ปากน้อยแต่ยังน้อยก็อุ้ยแถวหน้าเต็ม
มันหน่อยแห่งขากแหละ
มามาตามมือตามแซ่บนะ
เลี้ยงทั้งพ่อทั้งแม่
อืม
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 ยังรักษาบกุบยังให้ยุ่งกินมัน
ข่าวกันอยู่บ่
อืม
โอ้ดูคำข่าวเพิ่น
มึงเบิ่งแหน่กันหน่อยเอ้ยคำขาวน้องนะ
หมดบ่ให้ไตให้บ่ให้ตอม
ยังมักกินเนาะ
ยุ่งดูดเลือด
ให้บนบ่ตอมได้เนาะใจโอ้ตื่นมานี่กินได้แล้วเนาะเนาะ
อืม
ดีป่ะ
อ้ายนี่กินข้าวแต่เมื่อวานนี่มันยังบ่กินเลยนี่
อ๋อ
เมื่อวานกินข้าวสามคำกับแกงเห็ดบด
อืมยังมัก
เบิ่ละเห็นบ่น่ะ
อันตู้เย็น
สุกเอา
มันจะสุบจะยังไงเหมือนมันสิ้น
ปลาทู
เอาซะ
มันเป็นยังสิบ่แซ่บ
จูบจะปลามือสามเหมือนเนี่ย
อืม
อืมเนี่ยนี่
อืมสุดยอดเลยแล้วเนี่ย
งั้นมึงจะกินมาได้ฮะมึงกินครึ่งหนึ่ง
อืม แม่นนะกูว่า
เอ้ยมันแซ่บเลย
อร่อยเหาะเข้ากันเลยนั่น
อืม
เบิดนี่ค่ะเอาขนมเขาเลยเด้ค่ะ
นี่กินอะไรเหยเดี๋ยวนี้
เอาขนมเขาเหรอ
อืมไอ้กินปลามือสามแซ่บ
รู้สิปลูกยังไงสุปีนี่
จักชื่อว่าจังนะเอาสิปลูกจ้ะ
ผู้ใหญ่ใจะดีก็อยากอยากหายไปเลยสู มันเป็นไฟสอดสื่อเขานะ
อืม
เก่งแล้วล่ะปลูกโบเลยขาย
อืม
อืม
น่าปลูกมันค่ะ
ใช่สั่นกูนะ
อืมตัวเลยเก็บไปทางพี่ดักมาหาจีเขียวหมดแล้ว
ปลูกบ่หลาย อืม มาขายสิ
นั่นระบาวคายหาย พอแล้วอีกแล้ว
ต้มจกซาลาเซลแล้วนะสู
อืม
มีหน้าแบบมือนะปุมึง
จักสิว่าหยังหยังว่าเคยบ่ลงเอาแตงถ้วยบ่
ปลูกถั่วนะ
นี่
ยังได้ยังเอื้อเอื้ออยู่นะ
พอกินป่ะ
เอาให้ยังได้ปลาบ่อืออือ
ยังก็
มักแตงบอกว่าบ่รอดปีแล้วนะอื้อมันหนาวแฮงปีนี้ผัดสิฝนเด้อสู
ยังยังยัง
มาก่อนเลย
ข้างยังวะ
อยากเอาให้พ่อกิน
โอ้
นี่ก่อนมากินข้าวก็ยังไงไอ้กินข้าวก็สลายเลยนะ
แป้งพอบ่
อืม
เพราะว่า
มึงนอนเล่นกับไผอะนะ
บ่เห็นพ่อมันบ่
หลับ
ฮะพอรับ
อืม
ลูกบ่รับ ลูกกบ
เห็นกับเอื้อยบ่
อืม
ลูกกลมพอใช่ไหม
เป็นหนังไลฟ์สดดึก
อืมนั่งอย่าง
บ่หลับ
บ่ลำมันเด้ปกติก็สองทุ่มแล้วก็นอน
เลิกเหรอ
เลยไม่ยากคือกันได้นั่ง
เนาะ อันนี้สองทุ่มจังเล่น
ขานั่ง
เห็นสองทุ่มเมื่อคืนน่ะ
สองคืนนี่เด้
อืม
ดีแล้วสูว่ามันเด็กเด็กเนี่ยพ่อที่จะเห็นยังแล้วเนี่ย
อืม
ลุงดูหลานหน่อยนะลุงน้องกรณ์น่ะ มาเล่นกับใคร
แทน
ที่มากิน
แทน
กินปลา
บุกบ่าวซินน่ะ มันนอนได้ได้บ่ได้ว่านอนบ่หลับปานอีเอื้อยอีกอะ
พวกกันกันอย่างนี้แหละ
กลางคืนน่ะบ่รับ
เทนเอาน้ำมากินหน่อยเทน
ก็ขึ้นพอนอนบ่หลับอีเอื้อยว่ามื้อนะ
มีน้ำในขวดไหม
อ่านอนหลับแต่แล้วมันนอนอยู่เบิดมื้อเลยมันนอนเว้น
น้ำที่แช่มีไหม
ร่างกายพัก
ไม่มี
พักผ่อนเพียงพอแล้วเนาะบ่นอนแล้ว
มีบ่
เอาออกมาไว้เลย
บีบน้ำใส่ว่ะ
ห้องบ่าวซินดูเบิ่งน้อง
ปลาแดกหมดเถิง
อืมขัดไปแล้ว
เอามาห้อยเหรอ
ปลาแดกฟ้าขาวน่ะ
มาห้อยโหลดสู
เทนเอาปลาแดกฟ้าขาวมาหน่อยเทน
เอานอนไปรุ่นใหม่
เฮ็ดหยังวะนี่ฮะ เฮ็ดนั้นน่ะเนอะกินให้แม่ปลาน่ะโอ้ย หาใส่ได้ปลานี่
ไปแดกปุ๊บ
นั่นแหละ
ปลาร้าสีปลาสีเหลืองขาว
ระวังกางเด้อ
มันมีสีเหลืองกับสีขาวสองอย่าง
นะครับ
แซ่บ
อาสปาแล้ว
อื
ที่แดกของเขาแซ่บไหม
ม
มามา
มันเค็ม
ห้องบ่าวซินดู
สั่งอะไรเทลงนี้น่ะมึงกินผู้เดียวกู
บ่าวซินลุกแล้ว
วิริยะพอ
อืมฮะ
ถ้าน้ำหมักที่บุกคุกนะครับกับปลาตามกับอุ่นเนาะ
อืม
มันสิแบบว่ามันสิคือว่า
ต้องมันเถิง
คนที่คนมันเข้ากัน
ขากเลยนะ
มันสุกพอแห้งนะ
ทั้งน้ำข้าวปุ้นมันนี่แซ่บเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวแม่ไปที่ได้เลย
อืมน้ำยาไก่เนาะกะทิสาม
แซ่บอะไรได้
เผ็ดก็แบบจัดจ้านไปเลยเขาไม่ไปใช้
เบิดเกลี้ยงตับแล้วเหลือแต่ตอนบ่
ลุก
อืมน้ำบักลายน่ะเบิดติ
อืม
อืม
ไม่ไปใช้
มันห่อภายไหนเดี๋ยวนี้
หอมประจุคน
อืมพวกมัน
มันนอนแต่ตอนเนาะ
อืม
พอตอน
นอนเนี่ยน้ำเนี่ย
มึงกินอะไรเด้อเพชรเด้อลูกเด้อ
เอ้ยจักสิเฮ็ดหยัง เพิ่นสิเฮ็ดหยังนะ
กินเผ็ดเด้อลูกเด้ออ่าครับ
ใช่อะ
จะกินปุ่นหรือบ่
อืมครับอ่ะ
บ่
เอาตอนมันเด้ให้มันกินนะ
มันตามเหมือนบ่
ตัวเปล่านะ
แต่บเลยมีแต่นี้แต่แบบ
เนี่ยเป็นห้องยามันแหละ
อืมเอาหญ้ามันหญ้ามันกินบ่เบิดดอก
ไม่กินอยู่เที่ยงสิครับ
มัน
เนาะคน
ไปกินเทียนน้ำนะ
ไม่กินอยู่เที่ยงอย่างเด้อ
คนอยากสิมากินอยู่เที่ยงจั่งใดจอกนั่งจอก
อืม
ไม่ใช่น้ำมันนะมันได้ค่ะ
โอ้
อือ
โอ้ขาไก่
อือๆ
อืมอย่าแทงมึงอุ้งอ่างเอาแล้วไปไงนะไปกินอีซี่แหละ
อืม ตามอีซี
ซิงค์บ่ซิงค์อะ
ตามมันเจซี่เลย
มาดูอ่ะ
อืม
อ่ะคอยคอย
แม่นายเพิ่นยังบ่เมื่อติลูก
เออ
ฝนตกก็เลยไปเมื่อมันนอน
ถ้า
มาคุ้มข่าวมึง
ถ้า
มาเฮ้ยเจแสดก
เท่าไรเฮ้ยค่ะนี่กู
ที่ตำขับปุ่นเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
รวมเบิดบ่
อ่า
มีถุงยางตับหนึ่งน้ำแข็งสองถุงน้ำมันสามอย่างแต่ว่า
อำร้อย
อืมเอาไปร้อยอย่างอัน
เอ็มร้อย เอ็มร้อยสามบ่
อำร้อยสามสปอนเซอร์สองเหมือน
เป็นสองเสือสองร้อยห้าบาท
รวมเบิดนะรวมเบิดทั้งถุงของมัน
เออ เอาเงินนี่อะไปยังผางมาว่าอยู่ซินไปซอย
อ่าเออ
เออ เอามาเลย มาอีกร้อยหนึ่งกับ
ยายสิขอมกขอบหอ
เฮียยังกระเซาแบบนี้
โพดดอก
เฮ้ยข่าวมึงนะเนาะ
งามงามๆแล้วเฮ้ย
โอ้
พอดีหักแล้ว
ย
โอ้ยมันสิเป็นอีสางมื้ออื่นมันก็บ่มีได้ละเฮ้ย
งามเพราะว่า
มันก็ไม่เนี่ยมึง
งามงามซะแล้ว
มันลมมันแห้งนี่ดอก
อ๋อลืมลืมโทรศัพท์มาเลยปาโทรศัพท์ไว้อยู่เทียงลบลงไปอีกก่อนโอ้กินไปบ้านอีกที
ก็ได้ไปฮอดเจ
มามา
ไม่ก่อยกินแน่
ซียกโทรศัพท์ไปถ่าย
ให้ก่อยกินแน
กูน่ะแบบกูว่ากูซื้อเลขบ่ถือ
่ เจ็บเลยเด้ฮะ
กกถึงเจ้าของ
เจ็บเลยเด้
เป็นหยัง
มันหาเพนแขว ตัวเองดึงออกเอง
อืม ปลาเข้ามา
ประเด็กถึงเงินหน่อยด้วย
เอาลงอีก
ไปหาพวกอีซีหรือไปหาอีซีด้วยนี่
ยังเบิด
ไปหาเบอร์สองไปหาทางอีซีให้พวกอีซี
ถ้ามึงขอบตาดำมามึงมาหาพ่องกูเด้อ
ฮะ
ขอบตาดำมามึงอย่ามาหาพ่องกูเด้อเขาตีมึง
กูย่านคอนเทนต์แลนด์เขาห้ามอยู่แสดงเลย
จุกจิกหลายใครเห็ดอันนี้ด้วยบ่
ว่าผมบอกก็มา
อืม
ว่าผมบอกกับคน
อันตรายเลยผม
มาแล้วแม่หามไปเลยเอาแล้ว ไปไปเล่นน้ำอ้ายผู้ปล่อยเขาไป เห็นอ้ายอยู่
อืม
ไปอยู่ใช่นะขายของเลยค่ะไปได้พี่น้องปลาตัวแซ่บๆ
เอาใส่อีกประเดี๋ยว
เนาะ.